ทางเข้าไปวัดป่าห้วยรินครับ ประมาณสี่กิโลครึ่งครับ จากตรงนี้บ้านหัวนาคำนะครับ ทางเข้าวัดป่าห้วยรินครับ ตรงไปประมาณสองร้อยเมตรถึงวัดป่าห้วยรินครับ มาจากบ้านหัวนาคำครับเส้นนี้ครับ ประมาณสี่กิโลครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้ ก็ประมาณ สองร้อยเมตรก็ถึงวัดป่าห้วยรินนะครับ เข้าเขตวัดป่าห้วยรินแล้วครับ ตรงไปครับแดนมหามงคลวัดป่าห้วยรินถิ่นคนบุญครับ อีกประมาณร้อยเมตร ถึง วัดครับนี่เขตหน้าวัดครับ นี่ครับทางเข้ามา บรรยากาศร่มรื่นครับมีป่ายาง นี่ครับบริเวณวัดป่าห้วยริน ถึงแล้วครับ นี่ทางเข้ามาครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ
ครั้งแรกในชีวิต เออ ว่าผู้ใดนั่งอยู่เมื่อเช้านี้ไม่ไม่เคยเห็นเพื่อน
ดีก็นะ
ไม่ไม่หาให้องค์สักตัว โอ้ เนาะมัน
ดี
เอาไปลง ติ๊กต็อกก็ไปลง